สวัสดีครับอยู่ผมฟุกสุภเลิศนะครับ
สวัสดีครับ นี่ว่าผมเปียวเตชินนะครับผม
ครับผมอยู่กับพวกเราสองคนในรายการพาเที่ยว Reaillive
ลีโอไลท์นะครับอืม
รู้สึก
โล่ง
ดีใจโล่งก็คือวันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราได้แบบออกมาจากช่วงกักตัวโควิด
ใช่ ใช่โควิด อยู่บ้านอย่างเดียว
เฟียวทำอะไรอยู่บ้านบอกเลย
อยู่บ้านผมก็เล่นเกมกินกับนอนมีอยู่แค่นี้เนี่ยวนลูปอยู่แค่นี้นอนเออ
<laughs> ก็เหมือนกันก็แบบกินนอนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเนอะเพราะว่ามันออกไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้มันปลดล็อกแล้ว
อืม ใช่ ปลดล็อกแล้วใช่
เราออกมาได้แล้วนะครับเราก็ได้มาทำงานกันจริงๆสักทีวันนี้ก็มีโอกาสได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามของใน
มีโอกาส ใช่ ภาคสนาม
EP นี้เนื่องจากว่า
อืม
พี่ตองแล้วก็เกื้อเนี่ยติดภารกิจบางอย่างนะครับมาถ่ายทำในทีมนี้ไม่ได้เนอะ
ไม่สามารถมาได้นะ อืม
เราก็เลยทำหน้าที่แทนในส่วนนี้
ใช
เราก็ถือโอกาสนี้นะครับจะทำมันให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็พาคุณผู้ชมสนุกไปกับคลิปนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
่ อืม
แล้วเราอยู่ที่ไหนทำอะไรกันวะเนี่ย
แล้วเราอยู่ที่ไหนวะพี่ฟุก
อยู่ไหนอะ
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ราชประสงค์นะครับผมโอ้โห
แล้วคือวันนี้มาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาทำพิธีการบวงสรวงกันนะครับผม
ก็คือวันนี้เราจะมาทำพิธีบวงสรวงกันเนื่องจากว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วครับเราแบบกักตัวอยู่บ้านเนอะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็มันร้านรวมตัวกันยากด้วยผมเป็นคนหนึ่งที่พ่อแม่ไม่ค่อยออกจากบ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าคนเราไปติดโรคติดเชื้ออะไรอย่างนี้เพราะว่ามันหนักจริงๆอะแต่ว่าช่วงนี้มันก็เบาๆซาๆลงแล้วนะครับเราก็เลย
ใช่ อืม ใช่ อืมเบาๆซา
ถือโอกาสนี้นัดรวมตัวทุกคนเพื่อทำพิธีบวงสรวงอย่างเป็นทางการนะครับ
ๆใช่
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพจแล้วก็
ช่อง ช่องพาเที่ยวนะครับผมอืม
ช่อง ทุกคนเตรียมติดตามรอดูได้เลยนะครับว่าพวกเราจะไปไหนกันต่อเราจะไปทำอะไรกัน่ต่อและทุกคนอยากให้เราทำคลิปแบบไหนก็สามารถเมนบอกกันมาได้นะครับ
อืม ใช อืม คอมเมนต์ได้นะครับผมใต้ล่าง
โหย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 เห็นเร่งเข้ามาเร่งเข้ามา เห็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้จะมาขายของแต่อย่างใดนะ แต่ว่าจะมาเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ มาร่วมเล่นกิจกรรมกับพวกเรา นั่นก็คือกิจกรรมแจกเสื้อของแบรนด์ก๊อตในเพจก๊อตเสื้อผ้า street oversize ครับผม กติกาก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่ 3 ข้อเท่านั้นข้อแรกนะครับ ไปกดไลค์เพจให้เรียบร้อยเลย ชื่อเพจก็คือก๊อตเสื้อผ้า street oversize นะครับ2แชร์โพสต์เล่นเกมของทางเพจนะครับ ทางเพจจะโพสต์ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละว่าอันไหนเป็นโพสต์เล่นเกมเนาะแค่ไปกดแชร์แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยนะครับ และ3นะครับแคปหน้าจอมาว่าเราแชร์แล้วนะ เราเปิดเป็นสาธารณะเราไปเม้นโพสต์ที่เราแชร์นั่นแหละแล้วอาจจะมีแบบตอบคำถามเล็กๆน้อยๆของทางแบรนด์ก่อนนะตอบไปเลยตามสไตล์ของพวกเรานะครับเพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อสวยๆของทางแบรนด์ก๊อตไปใส่กันแล้วอ่ะง่ายปะกาโคตรง่ายเสื้อแต่จะบอกว่าเสื้อผ้ามันดีมากลายเป็นเอกลักษณ์สวยเนื้อผ้านุ่มดีใส่สบาย ถ้าคุณผู้ชมได้ลองใส่แล้วนะ จะติดใจและจะกลับมาถามทางเพจว่ามีกิจกรรมแจกแบบนี้อีกไหมคะ มีแบบส่วนลดไหมเพราะว่ามันดีจริงๆอ่ะสำหรับแบรนด์ไหนนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่ท่านไหนนะครับ อยากจะสนับสนุนพวกเราอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเรานะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเรามาได้เนอะเพราะว่าพวกเราทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็สุดความสามารถที่สุดนะครับ คุณลูกค้าอยากให้เราโปรโมทแบบไหนจัดตามที่คุณลูกค้าบอกทุกอย่างเลยนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าลืมไปเล่นเกมนะ เขาแจกจริงนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย